ห้าสิบลำครับกองนี่ครบบ่ ลุ้นมันเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่สิบแปดลำอ่าผ่านสี่สิบแปดก็เอา สี่สิบแปดลำนี่ <laughs> เอาบ่เป็นหยังกันครับ ขาดได้น้อยนึงก็บ่เป็นหยัง ถ้าสิครบอยู่มั้งหั่นนับดูอีก เอาใหม่เอาใหม่